สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวด่วนของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขัน เอส วี League ญี่ปุ่นครับก็ยังทำการแข่งขันเช่นเดิมสาวไทยก็ลงพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ว่าที่มันเป็นประเด็นเลยก็คือทางยูฟ่าดลพรสินโพมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอีกข้างหนึ่งจากที่เคยเจ็บก่อนหน้านี้ ครั้งนี้นะครับเป็นหัวเข่าซ้ายดูลักษณะก็คือถ้าเอาที่การลงนะครับ ก็คือน่าจะเข่าบิดก็เป็นเอ็นไขว้หน้านะครับเอ็นไขว้หน้า ซึ่งถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากๆเนี่ยโอ้โหอาจจะต้องปิดเทอม ซึ่งถ้าเกิดปิดเทอมเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเลยนะครับอาจจะรักษาถึงขั้นเป็นปีๆเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการดูแลดีๆ ก็อาจจะไม่ถึง ก่อนหน้านี้นะครับยูฟ่าเนี่ยบาดเจ็บจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่พัทลุงตอนตอนนนทบุรีเจอกับทางเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็คือไม่ได้เจ็บตอนตอนกระโดดด้วย ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนกับว่ากระโดดบล็อกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ผมเข้าไปดูในไลฟ์สดนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เธอรอลองบอลแล้วอยู่เธอก็ทรุดตัวไปเลย ครั้งนั้นก็เป็นหัวเข่าขวาอ่าก็น่าจะเป็น เอ ซี แอล เช่นกัน ครั้งนี้ก็หัวเข่าซ้าย คือถ้าดูตามนี้อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่ว่าก็อยากให้เป็นข่าวดีก็คือไม่อยากให้บาดเจ็บเยอะนะครับ เพราะก็น่าเห็นใจเลยทีเดียว เป็นจังหวะที่ทางยูฟ่ากระโดดตบเจอบล็อกของทางควีนซี่นะครับ แล้วก็โดนบล็อกลงไปแล้วยูฟ่าจังหวะลงเนี่ย มันก็ไม่เชิงว่าผิดท่าหรืออะไรมากนะครับ แต่ว่าทรุดไปเลย ก็เป็นไปตามนี้นะครับ ล้มไปแบบนี้เลย นี่เป็น action จังหวะที่ยูฟ่ากระโดดตบนะครับ ก็เจอมารีโชเซล กระโดดสูงๆเลย แล้วก็เจอบล็อกอีกคนหนึ่งตรงหัวเสานะครับ ก็โดนบล็อกลงไป วันนี้อะไรมาเลก็ยังแพ้ควีนซี่ไปครับสามเซตรวด แต่เกมก็ดูสูสีอยู่ เพียวก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วย เป็นจังหวะลงซึ่งลงขาเดียวแต่ว่ามันดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับท่าก็ไม่ได้ใช่ว่าจะผิดมาก แต่ว่าก็ทรุดลงไปเลยครับ ทางทีมงานก็รีบเข้ามาดูอาการอย่างรวดเร็วนะครับ หวังว่าจะไม่หนักหนาจนเกินไป แต่ว่าเท่าที่เราดูเรื่องของการบาดเจ็บตรงบริเวณหัวเข่าหลังจากกระโดดตบนี้อาการหนักๆทั้งนั้นเลย ก็จะมีกติกาแก้วพินนะครับ ที่พยายามเล่นลูกแก้จากที่ชยาเซตให้ลงมาแบบนี้นะครับ เข่าบิดแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆ กรณีอย่างหมวยวิรวรรณสัตยานุชิตนะครับ ก็ลงลักษณะประมาณนี้ก็มีอาการเหมือนกัน เรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้ครับ โอกายามะแพ้โอซาก้าไปสามเซตรวดครับ พี เอฟ ยู วันนี้แพ้ให้เดนโซไปสองต่อสาม คือปกติวันอาทิตย์เนี่ยแนนจะได้พักนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดลีกเลย เหมือนกับว่าเขาก็ถนอมร่างกายนักกีฬาเราอยู่แต่ว่า ในนัดเนี้ย หลังจากผ่านไปเซตเซตที่สี่นะครับแนนได้ลงช่วงปลายเพราะว่าอาจจะอยากจะให้แนนมากู้สถานการณ์ แต่ว่าไม่ไหวนะครับวันนี้เดนโซก็มาดีกว่า พี เอฟ ยู ก็เลยแพ้ไป สกอร์ก็ตามนี้ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็สิบสามต่อสิบห้านะครับ เกมถือว่าสูสีมาก ส่วนแนนก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ <laughs> วันนี้ไม่มีแต้ม แต่ว่ามีบล็อกลูกหนึ่ง อ่าแล้วก็ เสิร์ฟไปหนึ่งลูกนะครับก็เอามาลงแต่ว่าก็ไม่ได้เอาลงเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ควีนซี่ก็ชนะอารันมาเละได้สามเซตรวดแต่ว่าสูสีขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามและยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด อ่าโดยที่ทำแต้มได้ดีๆก็ อ่า ก็ไม่ถึงกับเยอะกันมากนะครับแต่ละคนสิบสอง คาไซนะครับสิบสองคาติโน่สิบเอ็ด โชเซลสิบจากสิบหกคิดเป็น หกสิบสองจุดห้า นะครับ ส่วนอารันมาเละก็จะมีโยชิมุระทำได้สิบจากสี่สิบสี่คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัชราพรสิบสองจากสามสิบเจ็ดคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ทีมประมาณนี้แล้วเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับโดนพรเนี่ยตบไปห้าจากยี่สิบเอ็ดคิดเป็น ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง แต่ว่าการรับเสิร์ฟวันนี้ดี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ดูนี้ก็คือเจ็บจากเซตที่สองนะครับ ส่วนเพียววันนี้ก็รับดีเช่นกันครับ แปดลูกรับไปรับเยี่ยมสอง รับดีสองครับ แต่ที่รับเยอะเลยก็คือโยชิมุระ สี่สิบสอง ลูก จี้ใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ฮิตาชิอาเซโมครับแพ้ให้กับทาง เอ็น อี ซี หนึ่งต่อสาม คุรุเบะเอาชนะทางของกุมะคืนครับเมื่อวานแพ้วันนี้ชนะสามต่อสอง แล้วก็ ฮิมิจิแพ้ให้กับทางสปริงอีกแล้วสองต่อสามส่วนคู่สุดท้ายเนี่ย โทเล่ตามอากิโอะอยู่สองเซตครับ สกอร์ของฮิมิจิก็ตามนี้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบสามต่อสิบห้า เป็นอีกวันที่โนนากะเล่นไม่ออกนะครับอาจจะเริ่มรู้สึกมีความกดดันบ้างแล้วหรืออาจจะเริ่มโดนจับทางหลังจากที่ช่วงต้นๆนี่ตบเอาตบเอาเลยเหมือนกัน โทโดโรวาครับห้าจากสิบเอ็ดคิดเป็น สี่สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ วาตานาเบะก็ทำได้ดีครับ สิบสี่จากสามสิบสองคิดเป็น สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็จะมีโนนากะเล่นไม่ออกนะครับสองจากสิบสี่ คิดเป็น สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรับเสิร์ฟไม่ดีด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของความมั่นใจล้วนๆถ้าเกิดว่าตัวเองเล่นไม่ดีแล้วจิตใจเริ่มไม่ดีเนี่ยมันก็อะไรก็จะรวนไปหมดเลยอย่างนี้นะครับพอโนนากะนี่โอ้โหจริงๆฟอร์มดีอีจายองก็ลงมาแวบๆครับ ส่วนมินกาดี้สามสิบสองจากหกสิบเก้าคิดเป็น สี่สิบหกจุดแปดสาม แล้วก็ รับไปยี่สิบเจ็ดลูกรับเยี่ยมห้า นะครับรับดีอีก เจ็ด ก็คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ครับส่วนฮิซามิสึเนี่ยอัธยาก็ทำผลงานได้ดีครับยังทำได้ดีต่อเนื่อง ทำไปเจ็ดจากสิบเจ็ดคิดเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บล็อกสองลูก เสิร์ฟเอสอีกสองลูกนะครับเสิร์ฟไปยี่สิบสองครั้งไม่มีเสียเลยแล้วกดดันได้เก้า เอส สองวันนี้ก็ รวมแต้มตรงนี้เนี่ยก็สิบเอ็ดแต้ม ถือว่าไม่ธรรมดาครับหัตถยาไม่น่าเชื่อนะครับเล่นให้กับทางฮิซามิสึแล้วยังสามารถทำผลงานได้เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะสำรองยาวๆคือก็ต้องเผื่อใจแล้วล่ะว่าอายุประมาณนี้อาจจะมีสลับไปสลับมาแต่ว่าหัตถยาเนี่ยเริ่มจะยืนยาวด้วยประสบการณ์การบล็อกนะครับเธอนี่มีเซนส์อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ